สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เต้วจะพามาทำเมนูซุปครีมเห็ดแชมปิญอง และเห็ดชิเมจิค่ะ เห็ดแชมปิญองวันนี้แต้วใช้เป็นสีน้ำตาลนำมาทำความสะอาดและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ อันนี้เป็นเห็ดชิเมจิสีขาว แต้วก็จะนำมาตัดรากเขาออกค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกเทลงไปในหม้อนำหอมหัวใหญ่ลงมาผัดให้มีกลิ่นหอม แต้วก็จะเติมเนยลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นก็จะนำเห็ดแชมปิญองและเห็ดชิเมจิของเราเทลงไปในหม้อแล้วผัดให้มีกลิ่นหอม จากนั้นก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ เทน้ำลงไปพอให้ท่วมเห็ดค่ะ พอน้ำเดือดก็จะใส่คนอร์ก้อนลงไป และเทวิปปิ้งครีมลงไปตามใจชอบได้เลยค่ะ พอเห็ดเราเดือดจนสุกแล้วแต้วก็จะใช้เครื่องปั่นมือมาปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยพริกไทย เกลือและซอสแม็กกี้ค่ะทุกคน จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันและก็ต้มให้สุก ต้มไปอีกประมาณ สองถึงสาม นาที แต้วก็จะมาหั่นใบพาสลีย์ค่ะ เพื่อมาโรยหน้าซุปเห็ดของเรานะคะ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ซุปครีมเห็ดแชมปิญองและเห็ดชิเมจิค่ะ ตกแต่งหน้าซุปครีมเห็ดด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ โรยลงไปและใบพาสลีย์สีเขียวๆและพริกไทยดำค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลย